ข่าวอารมณ์ดีเป็นช่วงฝากร้านนะคะ ก็อย่างที่บอกกันนะคะ เราจะเปิดโอกาสให้บรรดาเพื่อนๆนะคะที่เป็นนักข่าวก็ดีหรือว่าเพื่อนแฟนรายการก็ดีอยากจะมาฝากร้านวันนี้ไปร้านทุเรียนทอดเมืองจันทร์คุยกับน้องฟรีมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟรีม
สวัสดีค่ะพี่ลิลลี่พี่ท็อฟฟี่ค่ะ
ค่ะน้องฟรีมเป็นนักข่าวเอ่อช่องหนึ่งเนาะบอกได้หรือไม่
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะบอกได้ค่ะอยู่แถววิภาวดีค่ะ
เอ่ย อืม ค่ะ
โอเค
ช่องสีฟ้าๆนะคะ
อ่ะ ค่ะพี
ค่ะ
พี ทีวีเนาะ
<laughs> เป็นนักข่าวเศรษฐกิจ
ค่ะน้องฟิล์มถามนิดนึงเราเนี่ยมีอาชีพเป็นนักข่าวอยู่แล้วแล้วทำไมเราถึงอยากจะมีขายทุเรียนทอดเมืองจันทร์ล่ะจ๊ะเพราะอะไรจ๊ะ
ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือฟิล์มค่ะเป็นคนจันทร์แท้ๆเลยเนาะเป็นลูกหลานชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะแล้วก็ในช่วงที่เรามีโอกาสไปทำข่าวอะค่ะก็ไปทำข่าวบ้านเกิดตัวเองใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็ไปเห็นว่าการทำทุเรียนทอดเนี่ยจริงๆบ้านฟิล์มเนี่ยจะทำเกี่ยวกับธุรกิจเอ่อเป็นเกี่ยวกับพลอยมากกว่า
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเราจะไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับพี่ๆเกษตรกรว่าเขาแปรรูปกันยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม ค่ะ
ทีนี้พอเราได้ลองไปเห็นว่าเฮ้ยการทำเนี่ยมันยากนะแล้วมันก็การจะทำให้มีคุณภาพอะยิ่งยากเข้าไปอีก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอพี่ๆเขาทำขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วเวลาเอาไปขายอ่ะบางทีเวลาเขาเอาไปขายเนี่ยกว่าที่จะถึงลูกค้ามันมีเรื่องของระยะเวลาในการเก็บอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันอาจจะทำให้คุณภาพมันไม่ดีเราก็เลยมาช่วยเขาในการระบายของผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้กินของที่ดีที่สุดแล้วก็เหมือนแบบพอทอดปั๊บแบบเร็วที่สุดแล้วก็ได้ส่งถึงมือลูกค้าช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นการช่วยระบายตลาดให้กับพี่ๆเกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะก็คือฟิล์มเข้าไปยื่นมือช่วยเหลือกับบรรดาเกษตรกรที่อยู่ในบ้านเราอะเนาะทำมาแล้วนานแล้วหรือยังคะ
จริงๆเพิ่งเริ่มทำค่ะเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนรู้กันเนาะช่วงนี้ธุรกิจสื่อก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงช่วงโควิดอะค่ะคือบรรยากาศมันพาไปเนาะหลายๆคนโพสต์ขายของมีกลุ่ม
อืมอืม
Marketplace เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราหนูก็เลยมองว่าจริงๆแล้วมีพี่ที่ทำธุรกิจนี้อยู่แล้วก็เลยช่วยเขาในการกระจายสินค้ามากขึ้นแล้วก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
อืม
อยากทำต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วตอนยอดขายช่วงโควิดขายดีไหมคะน้องฟรีมคะ
จริงๆช่วงโควิดใช่ไหมคะหนูต้องบอกว่าหนูว่ามันเริ่มเปิดตลาดในช่วงนี้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
นะคะแต่ว่าตอนแรกจริงๆไม่ได้คาดหวังว่าจะมีลูกค้าที่มากกว่าในกรุงเทพเพราะว่าด้วยความที่เราอะขายในเอ่อพี่ๆสื่อมวลชนกันเองหรือว่าเพื่อนๆอ่านในย่านวิภาวดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ขายออฟไลน์ปากส่งต่อบอกต่อกันเออ
ใช่ ใช่คือคือตอนแรกก็คิดว่าเออจะมีแค่นี้แต่ว่าพอหลังจากที่เราไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆเนี้ยค่ะอย่างเช่นกลุ่มหอการค้า
ค่ะ
Marketplace ซึ่งหนูก็เรียนปริญญาโทที่นั่นอย่างเงี้ยค่ะก็มีพี่ๆจากต่างจังหวัดสั่งรวมไปถึงกลุ่มนักข่าวกันเองอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเขาก็ลองไปสั่งแล้วก็ซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วแบบพอสินค้าเรามีคุณภาพอ่ะมันทำให้มากกว่าออฟไลน์แต่คือออนไลน์เองก็ทำให้มีลูกค้าประจำติดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอ้าวถ้าตอนนี้ใครสนใจ
ใช่
เห็นสินค้าน้องฟรีมเนี่ยผ่านทาง
ค่ะ
Facebook รายการ เอ่อ สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
อยู่ตอนนี้ใครสนใจเนี่ยอยากจะเข้าไปชิมไปลิ้มไปลองเนี่ยพี่เห็นก็น้ำลายไหลละ
อืม
เออ
<laughs>
ติดต่อยังไงและเข้าช่องทางยังไงลูก
ค่ะ จริงๆมีสองช่องทางนะคะ ก็คือซื้อได้ทางเอ่อ
ค่ะ
inbox ของเพจเลยนะคะ All
ค่ะ
ค่ะ
About Durian นะคะ ก็คือ
อ๋อ
A L L A B O U T D U R I A N อันนี้คือเพจนะคะรวมถึงสามารถสั่งตรงได้ที่ฟิล์มเลยนะคะ
อืม อือหือค่ะค่ะ
ก็คือ Facebook ของฟิล์มเองนะคะ
ค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้ว M A S I R I K L O M K A E W ค่ะ
อืม โอ้งั้นเดี๋ยวพี่จะให้ทีมงานปักหมุดให้เนาะ
อืม เพราะแฟนรายการคุณจดไม่ทันน่ะค่ะ
All About Durian
ใช่ค่ะ
ขอหมายเลขโทรศัพท์ได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ค่ะอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สอง สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ค่ะ
ค่ะใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้น้องฟิล์มพี่ถามนิดนึง
ค่ะ
พอผ่านเรื่องโควิดมาแล้วพอผ่านสถานการณ์มาแล้วแล้วก็เอ่อการทำงานข่าวตอนนี้เนี่ยคนที่มีหนึ่งอาชีพตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าในยุค
อืม
New Normal เนี่ยเราไม่ควรมีอาชีพเดียวน้องน้องน้องฟิล์มคิดเห็นกับเรื่องของการมีอาชีพเสริมการทำอีกอาชีพหนึ่งยังไงแล้วมันคงเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นแหละมันคงไม่สบายเหมือนเดิม
ใช่
ค่ะ
คิดเห็นกันยังไงฮะให้ข้อคิดของแฟนๆรายการหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วฟิล์มขออนุญาตย้อนให้ฟังแล้วกันนะคะ จริงๆเราฟิล์มเป็นนักข่าวเศรษฐกิจก็มีโอกาสจะไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการหลายๆท่านเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มุมนึงที่ฟิล์มเห็นมาโดยตลอดเลยผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะไม่ทำธุรกิจธุรกิจเดียว
อืม
ดังนั้นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ธุรกิจนึงล้มเขาจะมีธุรกิจนึงมา support ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ทีนี้เราก็มองกลับกันว่าในฐานะที่เราเป็นนักข่าวเนี่ยแล้วยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าในอนาคตปีหน้ามันจะติดลบหรืออะไรก็แล้วแต่เราเห็นภาพเศรษฐกิจมาโดยตลอดดังนั้นฟิล์มก็มองว่าไม่ใช่แค่นักข่าวหรอกที่ต้องหาอาชีพที่สองแต่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ว่าทุกๆคนน่ะควรมีรายได้อีกช่องทางนึงเพื่อเป็นเหมือนเหมือนเป็นเงินสำรองอะค่ะหรือว่า
ค่ะ
อืม
แม้กระทั่งว่าวันนึงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเรามีอีกช่องทางนึงเรามีลูกค้าเดิมแล้วเราอาจจะหาลูกค้าใหม่
ค่ะ
อืม
อืม
จากสิ่งต่างๆที่เราได้ทำไว้ในช่วงที่แบบเราได้มีการเตรียมตัวระหว่างนี้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเห็นไหมฮะคนเราต้องไม่มีอาชีพเดียวนะยุค New Normal แบบนี้นะคะขอบคุณน้องฟิล์มมากนะคะเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
ขอบคุณมากค่ะ
ใคร สนใจนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ทางเพจรายการคนอ้วนอารมณ์เสียแล้วก็สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วทุเรียนทอดเมืองจันทร์ของน้องฟิล์มไม่อมน้ำมันกินแล้วกรอบหอมนะคะเหมือนได้กินทุเรียนสุกเลยจริงๆอ่ะปักหมุดอยู่ที่
อืม ค่ะ เออ เลิศ
All About Durian หรือว่าใครสนใจตอนนี้โทรไปที่ ศูนย์ แปด ส ง สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า โอ้ยลืมบอกไป
ว่า
ราคานางบอกว่าไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สอง สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า
อ่ะ
แล้วที่น้องฟิล์มพูดน่ะใช่เลยอย่างคุณท็อฟฟี่เป็นอาจารย์สอน
ค่ะ
เป็นดีเจ
ค่ะ
เนี่ยมาจัดรายการแถมทำเครื่องสำอางเมื่อวานนี้อะไรนะ
<chuckles> ครีมกันแดด
ท็อฟฟี่ครีมกันแดดเบอร์อะไรนะ
เออ เอส พี เอฟ สี่สิบ
เออไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์
อ๋อ ศูนย์ แปดสาม
อ่า
หนึ่ง ศูนย์ แปด
อ่า
สาม ห้า เก้า แปด อุ๊ยโทรเข้ามาสอบถามได้เลย
เห็นไหม คุณท็อฟฟี่ยังมีตั้งสามสามอาชีพเนี่ยเอ
<laughs>
อลิลลี่ก็ไม่ทำอย่างเดียวลี่ก็ทำทั้งโทรทัศน์ทำทั้งวิทยุ
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นแฟนๆรายการคะทำอาชีพเดียวไม่ได้นะคะแม่หมอคะทำหมอนวดอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องปรับปรุง
อืม